สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำมะม่วงเชื่อมตากแห้ง หรือว่ามะม่วงหนึบนั่นเองค่ะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วเนื้อมะม่วงสีสวย เนื้อมีความชุ่มฉ่ำนุ่มหนึบ ไม่แห้งแข็ง รสชาติเปรี้ยวอมหวาน อร่อยมากๆเลยค่ะทำแล้วก็สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ตอนนี้มะม่วงแก้วขมิ้นออกเยอะเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพง แม่ซีก็เลยจะนำมาทำมะม่วงหนึบหรือมะม่วงเชื่อมตากแห้งนั่นเองนะคะ วิธีการเลือกมะม่วงให้เลือกแบบแก่จัด แก่จัดแล้วมันจะไปห่ามแล้วก็ไปสุกเลยค่ะ ถ้าเกิดเราเลือกแบบห่ามหรือสุกมาเวลาเชื่อม เนื้อมะม่วงเนี่ยมันจะเละได้ ให้เลือกแบบห่าม วิธีการสังเกตก็คือ เปลือกจะออกสีเขียวอมเหลืองนิดเดียวเท่านั้นค่ะ เนื้อก็ยังแข็งอยู่ แบบนี้เวลานำมาเชื่อมจะอร่อยมากๆเลย มาเริ่มจากการทำน้ำเกลือสำหรับแช่มะม่วง น้ำประมาณ2 ลิตรครึ่งนะคะ ใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชา ตามด้วยมะนาว แม่ซีใช้ 1 ลูกเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาปอกมะม่วงกันเลยค่ะ เริ่มจากการตัดขั้วก่อน นี่ให้ดูนะคะให้ดูสีของเนื้อมะม่วง การใช้มะม่วงแก้วขมิ้นข้อดีเลยก็คือ มันจะมีสีเหลืองสวยแบบธรรมชาติเลย ไม่ต้องใช้สีผสมอาหารนะคะ ดูค่ะ จากนั้นก็ปอกเปลือก เวลาปอกเนี่ยให้ลงลึกนิดนึง อย่าให้เหลือผิวของเปลือกนะคะ ไม่งั้นมันจะดำค่ะ นี่ให้ดูค่ะ แบบนี้คือติดเปลือกนะคะ เวลานำไปเชื่อมออกมาแล้วผิวมันจะมีสีดำ เอาออกให้หมด เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำไปแช่ในน้ำมะนาวกับน้ำเกลือที่เราทำไว้นะคะ น้ำมะนาวกับน้ำเกลือก็จะช่วยกัดยางทำให้ผิวมะม่วงไม่ดำนั่นเองค่ะ ปอกไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นกันค่ะ ระวังมือด้วยนะคะ แล้วก็ชิ้นแบบนี้แม่ซีจะหั่น3นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือเหมือนเดิม เราจะแช่น้ำเกลือทิ้งไว้แบบนี้ 15 นาทีค่ะ พอแช่ครบเวลาเราก็นำมาล้างน้ำให้หมดความเค็มความเปรี้ยวสักประมาณ 2-3 น้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำมะม่วงมาแช่กับน้ำปูนใส เพื่อทำให้เนื้อมีความหนึบแล้วก็ไม่เละเวลานำไปเชื่อมนะคะ แล้วก็อัตราส่วนในการผสมน้ำปูนใสเนี่ยแม่ซีจะใช้ปูนแดงกินหมาก 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่า 1 ลิตรนะคะ ใครทำเยอะกว่านี้คูณอัตราส่วนไปได้เลย คนทุกอย่างให้เข้ากันดี วางทิ้งไว้ 1 คืน ปูนแดงก็จะตกตะกอนลงไปอยู่ด้านล่าง เราจะใช้น้ำใสๆด้านบนค่ะ จัดการเทลงไปให้ท่วมเลย ให้ท่วมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงค่ะ พอแช่น้ำปูนครบเวลาก็เทน้ำทิ้งแล้วก็ล้างให้สะอาด แม่ซีจะล้างน้ำสักประมาณ 2-3 รอบนะคะ มาทำน้ำเชื่อมเพื่อเตรียมเชื่อมมะม่วงกันต่อค่ะ แม่ซีใช้กระทะทองเหลือง แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยไม่ซีเรียสนะคะ ใช้กระทะหรือว่าหม้อที่มีอยู่ที่บ้านได้เลย ใส่น้ำเปล่าลงไป 1 ลิตร ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ถุงนะคะ ก็คือ 1 กิโลกรัมค่ะ เกลือป่น บีบมะนาวลงไป 1 ฝาเพื่อป้องกันน้ำตาลทรายตกผลึกค่ะ และเพิ่มความหอมด้วยใบเตยหอมหั่นท่อน เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนแรงนะคะ กดให้ใบเตยจมนิดนึง จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเชื่อมเดือดพล่านแบบนี้แล้วก็ได้กลิ่นใบเตยเนี่ยสามารถช้อนใบเตยขึ้นมาทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปรับแก๊สลงจากไฟกลางค่อนแรงมาเป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ซีเปิดไฟนิดนึงนะ แล้วก็ใส่มะม่วงลงไปเลย กดให้มะม่วงจมนิดนึงค่ะ ให้เราเคี่ยวมะม่วงด้วยไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งน้ำเชื่อมมีความข้นงวดลงมีลักษณะคล้ายยางมะตูมนะคะแล้วก็ตัวมะม่วงมีความสุกใสก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ในระหว่างที่เคี่ยวเราก็คอยกดมะม่วงให้จมน้ำเชื่อมด้วยค่ะจะได้โดนน้ำเชื่อมทั่วถึงกันนะคะแล้วก็ถ้ามีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ให้ช้อนทิ้งนะเพราะว่ามันคือยางมะม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็เคี่ยวมาพักใหญ่แล้วนะคะชิ้นมะม่วงเริ่มมีความใสแล้ว แต่ว่าน้ำเชื่อมยังข้นไม่พอให้ข้นมากกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ตอนนี้สังเกตว่าเวลากดมะม่วงเริ่มไม่จมแล้วฉะนั้นวิธีการทำตักน้ำเชื่อมขึ้นมาค่ะแล้วก็ราดลงไปนะคะชิ้นมะม่วงจะได้มีความฉ่ำนะ ราดไปให้ทั่วเลย เดี๋ยวเคี่ยวต่ออีกสักพักหนึ่งน่าจะได้ที่แล้วค่ะอีกไม่นานแล้วค่ะ ผ่านไป1ชั่วโมงเต็มมะม่วงหนึบของเราก็ได้ที่แล้วค่ะให้สังเกตนะคะน้ำเชื่อมเนี่ยจะเป็นฟองหยาบแล้วก็มีความข้นขึ้นมา ประมาณนี้เหมือนยางมะตูมนะคะแล้วก็ชิ้นมะม่วง เนี่ยค่ะไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะคะ จะมีความสุกใสแบบนี้เลย น่าทานมากๆปิดแก๊สยกลงได้เลยค่ะ แล้วก็นำมะม่วงเชื่อมมาวางเรียงบนตะแกรงแบบนี้หรือใครจะใช้กระด้งก็ได้นะคะเพื่อเตรียมนำไปตากกันค่ะ แม่ซีก็เรียงมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้1ถาดแล้วก็1กระด้งเล็กๆแบบนี้ค่ะส่วนน้ำเชื่อมที่เหลือ นี่นะคะสามารถเก็บไว้ทำครั้งต่อไปได้หรือว่าจะนำไปใส่น้ำแข็งดื่มก็ได้นะคะแม่ซีลองชิมแล้วรสชาติจะออกหวานๆอมเปรี้ยวอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากกันนะคะตอนนี้ประมาณ9โมงเช้าเดี๋ยวแม่ซีจะตากถึงประมาณ4โมงถึง5โมงเย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากผ่านไป1แดดหรือว่า1วันหน้าตามะม่วงหนึบของแม่ซีก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะจะเห็นว่ายังคงมีความชุ่มฉ่ำอยู่นะคะถ้าเกิดว่าชอบแบบแห้งไปเลยเนี่ยสามารถตากได้ 2-3 วันเลยนะคะก็คือให้ได้ความแห้งที่เราพอใจค่ะเรามาชิมกันเลยค่ะ ชิ้นนี้ละกันนะคะ ให้ดูเนื้อค่ะ มีความนุ่มแล้วก็หนึบ นะคะ คำแรกที่กัดเข้าไปสัมผัสนะคะ เนื้อจะมีความนุ่มหนึบไม่แข็งเลยอร่อยมากๆ มีความชุ่มฉ่ำรสชาติก็เปรี้ยวอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบความแห้งกว่านี้อย่างที่แม่ซีบอกนะคะนำไปตากแดด 2-3 วันได้เลย หมดวันเนี่ยให้เก็บกลับมาก่อนค่ะ ใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ วันรุ่งขึ้นค่อยนำไปตากทำแบบนี้มะม่วงจะไม่ขึ้นราค่ะทำเสร็จแล้วก็เรียงใส่กล่องปิดฝา แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเก็บได้หลายเดือนเลยค่ะสำหรับสูตรหนึ่งที่แม่ซีทำนะคะ สามารถทำใส่2กล่องแบบนี้เต็มๆได้เลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ